ทคนิคเกี่ยวข้าวด้วยเครื่องตัดหญ้าอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมสิ่งแรกเลยก็คือเครื่องตัดหญ้าเป็นเครื่องสะพายข้างจะเป็นรุ่นไหนก็ได้ แล้วก็มีใบตัดหญ้าที่เป็นใบเลื่อยวงเดือนตัวนี้สำคัญมากนะครับเราไม่สามารถที่จะใช้เป็นใบอย่างอื่นได้จำเป็นต้องมีอุปกรณ์ในการรับข้าวหรือเขาเรียกว่าตะกร้าสำหรับการเกี่ยวข้าวนี่นะครับตะกร้าที่จะใช้สำหรับการรองรับข้าวแล้วก็ทำให้ข้าวเนี่ยเป็นกองเป็นแถวเป็นแนวเขาจะมีขายอยู่ตามร้านขายอุปกรณ์การเกษตรทั่วไปโดยปกติก็จะราคาอยู่ประมาณ250 บาทตัวนี้ติดตั้งได้ง่ายแล้วก็สามารถที่จะติดตั้งกับเครื่องตัดหญ้าสะพายข้างได้ทุกรุ่นสิ่งที่2ก็จะเป็นสายที่เราจะใช้ในการพยุงส่วนที่เป็นหัวนะครับ เพราะว่าส่วนนี้เมื่อเราใส่ตะกร้าเข้าไปมันจะหนักนะครับเราจำเป็นจะต้องออกแรงมากเราก็เลยจำเป็นจะต้องมีสายเพื่อที่จะสะพายด้านหน้าด้วยสำหรับวิธีการสะพายนะครับขั้นตอนแรกเลยอันนี้จะเป็นสายสะพายเครื่องที่มีอยู่เดิมอยู่แล้วนะครับเขาเรียกว่าเครื่องสะพายข้างตัวนี้เราก็สะพายตามปกตินะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสายพยุงด้านหน้าที่เราทำขึ้นมานะครับตัวนี้เราประยุกต์มาใช้งานโดยใช้ผ้าขาวม้ากับเชือกตัวนี้ก็สะพายเช่นเดียวกันเข้าไปในร่องไหล่เหมือนกันเวลาเรายืนมันก็จะอยู่ประมาณนี้ตัวนี้เราสามารถปล่อยมือได้เลยมือเนี่ยเราจะไม่ต้องไปยกเครื่องเราจะใช้แค่บังคับในการสะบัดในการแกว่งระยะการปรับสายนะครับควรที่จะปรับให้เหมาะสมกับการทำงานของตัวเองด้วยอย่างของเราเนี่ยเราจะไว้ตอซังประมาณ 10-15 เซนนี่นะครับเราสามารถที่จะแก้ออกแล้วก็ปรับใหม่ได้เลยปรับให้มันพอดีเอาให้หัวเขาต่ำลงหรือจะให้เขาสูงขึ้นสำหรับวิธีการตัดเราจะใช้วิธีการเหวี่ยงเครื่องตัดหญ้านะครับเหวี่ยงให้ตะกร้าเนี่ยลอยไปด้านหน้าซึ่งความกว้างของหน้าที่เราตัดนะครับไม่ควรจะเกิน 1.5 เมตรเพราะว่าเราตัด1ที1ตะกร้าเนี่ยเราจะได้1กำมือพอดีเหมือนกับที่เราใช้เคียวเกี่ยวตัวนี้เราสามารถที่จะสะบัดได้เลยมันจะไปลักษณะแบบนี้ส่วนเรื่องความสูงของตอซังนะครับจะขึ้นอยู่กับการปรับสายสะพายด้านหน้าของเราเราควรที่จะปรับเองว่าเราจะไว้ตอซังสูงหรือจะเอาไว้ตอซังต่ำนี่นะครับระยะที่เราพูดถึงนะครับ 1.5 เมตรเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะตัดมาวางเรียงเป็นแถวมันจะทำให้ง่ายต่อการเก็บแล้วก็การมัดเป็นฟ่อนแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นแถวใครแถวมันหลังจากตัดแล้วนะครับเราก็จะผึ่งแดดไว้2แดดนะครับแล้วเราจะเก็บเป็นมัดเป็นฟ่อนเพื่อที่จะนำไปนวดต่อไป